ครับ สวัสดีครับนักเรียน สำหรับในชั่วโมงนี้ ก็เป็นการสรุปนะครับ ระบบประสาทที่เราเรียนมาต่างๆ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนตรงกลางก็จะมีวิดีโอให้นักเรียนได้รับชมนะครับ เรามาสรุป โครงสร้างของระบบประสาทก่อนนะครับ จะไปอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวจะได้มีเวลาดูวิดีโอ แล้วก็จะเพิ่มเนื้อหาในเรื่องของ อระบบต่อมไร้ท่อในลำดับต่อไป สรุปโครงสร้างของระบบประสาทนะครับ ภาพรวม ก็สามารถ แบ่งออกได้เป็น สาม ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือระบบประสาทส่วนกลาง ระบบประสาทส่วนปลาย ระบบประสาทอัตโนมัติ มี สาม ส่วนด้วยกันนะครับผม ภาพรวม และ เรามาดูเจาะในเรื่องของระบบประสาทส่วนกลางนะครับ ก็ได้แก่สมองและก็ไขสันหลัง ก็จะแบ่งออกมาอีก สาม ส่วนเช่นเดียวกัน ก็คือส่วนหน้า ส่วนกลาง และส่วนท้าย นะครับ มีอยู่ด้วยกัน สาม ส่วน ซึ่งสมองส่วนนี้ระบบประสาทส่วนกลางนี้ จะเป็นระบบ ประสาทที่ ควบคุม อะไรต่างๆที่เราได้พูดกันมาก่อนหน้านี้นะครับผม ก็ได้แก่สมองส่วนหน้าส่วนกลางส่วนท้าย อันนี้คือสมองของมนุษย์นะครับผม อันนี้คือสมองของตัวเรา นะครับ ก็บริเวณ ถ้าฝั่งตรงนี้นะครับ ส่วนไอ้ตรง ตรงส่วนนี้ที่ครูขีดสีเหลืองไว้เนี่ยนะครับ ที่ที่ครูขีดไว้ตรงนี้ อันนี้ก็คือด้านหน้า นะครับ ส่วนนี้ก็คือด้านหลัง ส่วนท้ายหรือหรือหรือด้านหลังนะครับผม ก็ ก็คือด้านหลังบริเวณท้ายทอยของเรา มีอะไรบ้างนะครับ ชื่อที่เขาเรียกเรียกแตกต่างกันนะครับ ก็จะเป็นที่ครูเคยพูดไว้ ในสัปดาห์ก่อนไฮโปทาลามัสหรืออะไรต่างๆ พวกเราอาจจะงงนะครับ อันนั้นเป็นส่วน ส่วนหนึ่งของสมอง มีชื่อเรียกของเขานะครับ เราต้องดูแล้วก็จำตรงนี้ไปด้วยนะครับ เดี๋ยวในช่วงท้ายของระบบต่อมไร้ท่อ ก็จะมีวิดีโออีกครั้งหนึ่ง เมื่อในวิดีโอพูดถึงเราจะได้ไม่งงนะครับผม ก็จะมีอะไร cerebrum ทาลามัส ไฮโปทาลามัส pons นะครับ medulla oblongata แล้วก็ไขสันหลังก็คือบริเวณนี้ตามลูกศรที่ชี้ แล้วก็ cerebellum ย้อนขึ้นมาก็คือภาพรวมก็คือสมองส่วนกลางตรงนี้ เป็นส่วนควบคุม ครับผม ต่อไปครับ ส่วนไหนควบคุมอย่างไรทำงานการทำงานของ ระบบประสาทหรือสมองของเราทำงานยังไงก็ตามภาพนะครับอย่างส่วน อันแรกเลยตรงนี้ นะครับ ส่วนนี้สำคัญที่สุดส่วนควบคุมการเคลื่อนไหวของร่างกาย ก็จะอยู่บนกลางศีรษะพอดีนะครับที่เรา สมัยเด็กๆเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่ากระหม่อมนะครับก็อยู่บริเวณตรงกลางก็จะบุ๋มแต่ว่าพอกะโหลกของเราแข็งตัวขึ้นหรืออายุเรามากขึ้น ก็จะค่อยๆแข็งตัวไปถ้าในวัยเด็กก็จะบุ๋มบุ๋มลงไปนะครับ แล้วก็เรียงลงมาตามทางด้านซ้ายไปขวานะครับส่วนควบคุมการเคลื่อนไหวของศีรษะลูกตารับรู้สถานที่เวลาบุคคลอันนี้คือเรื่องของหน่วยความจำ สีแดงตรงนี้ครับเนี่ยสีแดง นะสีแดงตรงนี้ ส่วนนี้ส่วนหน้าควบคุมสติสัมปชัญญะเนี่ย ก็คือบริเวณแถวๆหน้าผากถ้าเปรียบเทียบแล้วแต่จริงๆมันอยู่ข้างในกะโหลกอีกทีนะครับ ต่อไปก็ควบคุมการใช้ภาษานี่ตรงนี้สีน้ำตาล เข้มมานิดนึงนะครับถ้า จะ พูดชัดไม่ชัดก็ใช้ระบบประสาทส่วนนี้เป็นตัวสั่งการ ต่อไปประสาทการได้ยินเนี่ยสีฟ้าอยู่ข้างในอยู่ข้างในสุดเลยก็คือมันจะตรงกับบริเวณแก้วหูหรือหูของเราพอดีนะครับ ถ้าตรงนี้ทำงานไม่เป็นปกติเราก็จะหูหนวก ไม่ได้ยินนะครับ ส่วนนี้คือก้านสมอง ซึ่งจริงๆแล้วมันจะมี ลากยาวลงไปอีกนะครับลากยาวลงไปข้างล่างถึงไขสันหลัง ไขสันหลังของเราก็ ประมาณ สี่สิบสองถึงห้าสิบสอง เซนติเมตรนะครับที่ที่บอกไว้ในสัปดาห์ก่อน ย้อนขึ้นมาทางนี้ cerebellum ก็คือบริเวณตรงท้ายทอยท้ายทอยของมนุษย์เนี่ยตรงนี้ นะครับ ส่วนนี้ต่อไปส่วนประสาทการมองเห็นนี่ ตรงนี้สีฟ้ามีแยกสีฟ้ามาให้ดูถ้าเราถ้าตรงส่วนนี้สีฟ้านี้ สังเกตเวลาที่เขาตีหัวเวลานักเลงที่มันตีหัวกันเนี่ยไม้ตีหัวตรงนี้ถ้าตีหัวปุ๊บเนี่ย ถ้าโดนด้วยกระทบกระเทือนแรงๆเนี่ย ก็อาจจะทำให้ตาบอดมองไม่เห็นได้เช่นเดียวกัน ส่วนนี้ส่วนประสาทสัมผัส ประสาทสัมผัสพวกนี้ก็คือจะมีการรู้สึกร้อนหนาวหรืออะไรต่างๆนะครับ อันนี้คือประสาทสัมผัส ของเราจับแล้วนิ่มจับแล้วแข็งจับแล้วอะไรต่างๆพวกนั้นก็คือประสาทส่วนนี้ทำงานสีชมพูแยกสีมาให้แล้วนะครับผม ไปต่อครับ ต่อไปก็จะเป็นวิดีโอนะครับ วิดีโอที่ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า ระบบประสาท เป็นอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ นะครับตามภาพนะครับ
จากที่เราทราบถึงการแบ่งสมองเป็นส่วนต่างๆแล้ว ตอนนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจถึงหน้าที่ของสมองแต่ละส่วนในคน โดยจะไล่มาตั้งแต่สมองส่วนท้ายจนถึงสมองส่วนหน้า สมองส่วนท้ายเริ่มจาก ซีรีเบลลัม ทำหน้าที่ควบคุมและประสานงานการเคลื่อนที่และการทรงตัวของร่างกาย เมดัลลาออบลองกาตาเป็นศูนย์ควบคุมการทำงาน เช่น หัวใจและหลอดเลือด การกลืน การอาเจียน และการทำงานแบบอัตโนมัติที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของอำนาจจิตใจ พอนส์ หน้าที่ส่วนใหญ่ของพอนส์จะคล้ายกับเมดัลลาออบลองกาตา เช่น การได้ยิน ท่าทาง การทรงตัว และการนอนหลับ สมองส่วนกลางทำหน้าที่รับ ประมวล และส่งข้อมูลไปยังสมองส่วนหน้า สมองส่วนหน้า ส่วนที่มีบทบาทสำคัญได้แก่ ทาลามัส ไฮโปทาลามัส และซิลิบรัม ทาลามัสควบคุมเกี่ยวกับความตระหนักรู้ การนอนหลับ และการตื่นตัว ไฮโปทาลามัส ทำหน้าที่สร้างฮอร์โมน ควบคุมอุณหภูมิร่างกาย ความหิว ความกระหายน้ำ ซิลิบรัม เป็นศูนย์ประสานงานที่สำคัญที่สุดของร่างกาย แบ่งออกเป็นสองซีก ซ้ายและขวา ซึ่งแต่ละซีกประกอบด้วยชั้นนอกที่เป็นสีเทา เรียกว่า cerebral cortex และชั้นในเป็นสีขาว โดยมีกลุ่มของตัวเซลล์ประสาทฝังลึกอยู่ภายใน เป็น basal nuclei ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุม และส่งข้อมูลไปยังระบบมอเตอร์ ทำให้เคลื่อนไหวได้เป็นปกติ วิวัฒนาการของสมองสัตว์มีกระดูกสันหลัง สมองของสัตว์มีกระดูกสันหลังอื่นๆ ประกอบด้วยสามส่วน เช่นเดียวกับสมองของมนุษย์ คือ ส่วนหน้า ส่วนกลาง และส่วนท้าย ซึ่งแต่ละส่วนของสมองในสัตว์แต่ละชนิด ก็จะมีขนาดแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมที่เหมาะกับการดำรงชีพ สมองส่วนหน้าบอกวิวัฒนาการ ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สมองส่วนหน้ามีการเพิ่มรอยหยักเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิว ตามลำดับวิวัฒนาการของสัตว์ เมื่อเปรียบเทียบสมองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม คือ ของหนูแรด กระต่าย แมว แกะ โลมา ชิมแปนซี และของคน พบว่า สมองส่วนหน้าของคนมีรอยหยักมากที่สุด
ครับก็น่าจะมีความเข้าใจมากขึ้น นะครับถ้าสนใจ ที่จะเรียนรู้ต่อก็ไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับเนื้อหามีอยู่ตามสถานที่ต่างๆใน เว็บไซต์นะครับลองศึกษาค้นคว้าดู เราจะไปกันต่อครับจะไปในเรื่องของระบบต่อมไร้ท่อ ต่อมไร้ท่อนะครับมันคืออะไรต่อมไร้ท่อคือระบบที่ประกอบด้วยต่อมไร้ท่อที่ตั้งอยู่ ในตำแหน่งต่างๆของร่างกาย ซึ่งต่อมดังกล่าวทำหน้าที่ผลิตสารเคมีที่เรียกว่าฮอร์โมน ที่กระตุ้นให้อวัยวะในร่างกายทำงานและมีการเจริญเติบโตได้ตามปกติ ครับ อันนี้คือความหมายของคำว่าต่อมไร้ท่อ ต่อไปเราจะมาดูตำแหน่งครับตำแหน่งของต่อมไร้ท่อต่างๆมีอะไรบ้าง อันดับแรกครับผมต่อมใต้สมอง อยู่ส่วนบนสุดของศีรษะนะครับอยู่ข้างบน อันที่สองครับ ต่อมไทรอยด์และต่อมพาราไทรอยด์ อยู่บริเวณลูกกระเดือกนะครับ หลังกล่องเสียง ของเรา ก็จะอยู่ใกล้ๆกันมีส่วนหน้าและส่วนหลังมันอยู่ข้างหน้ากับข้างหลังนะครับต่อมไทรอยด์อยู่ข้างหน้าต่อมพาราไทรอยด์จะเป็นจุดเล็กๆอยู่ข้างหลังของต่อมไทรอยด์อีกทีหนึ่ง ต่อไปครับต่อมไทมัสต่อมไทมัสก็คือต่อมที่อยู่บริเวณหน้าอกของเรา หรือที่เขาเรียกอะไรอะไรลิ้นปี่ลิ้นปี่ที่อยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้ ตอนเล็กๆมันจะลูกใหญ่พอโตขึ้นจะค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็ฝ่อไปในที่สุดเดี๋ยวเรามา ค่อยไปเจาะรายละเอียดกันทีหลังนะครับ ต่อไป ต่อมหมวกไตครับอยู่บริเวณ กระเพาะอาหารของเรา ใต้ ซี่โครงเลอะ ใต้ซี่โครงลงไปนะครับ ต่อไปครับต่อมที่อยู่ในตับอ่อน ตัวนี้เป็นส่วนสำคัญมากที่อยู่ข้างใน นะครับใครที่ต่อม ไร้ท่อที่ที่ชื่อว่าตับอ่อนนี้ถ้าทำงานไม่เป็นปกติ มีอะไรต่างๆการแปรปรวนส่งสารอะไรที่มันไม่ค่อยดีก็อาจจะนำมาสู่ซึ่งโรคของเบาหวานสามารถทำให้เกิดได้ง่ายขึ้น และสุดท้าย ของผู้ชายก็จะเป็นอัณฑะของผู้หญิงก็จะคือเรียกรังไข่ นั่นก็คือ ภาพรวมของของทั้งสองอันนี้ก็คือต่อมเพศเขาเรียกว่าต่อมเพศนะครับของผู้ชายก็มีอัณฑะของผู้หญิงก็มีรังไข่ นะครับผมอันนี้ก็เป็นตำแหน่งของต่อม ไร้ท่อ ต่อไปครับ ดูความสำคัญหรือคำขยายคำจำกัดความของความหมายเมื่อสักครู่นี้ ตัวที่เป็นตัวแดง เขาเขียนว่าควบคุมอวัยวะในร่างกายให้ทำงานสัมพันธ์กันและควบคุมการทำงานของร่างกายให้อยู่ในสภาวะสมดุลก็คือให้เป็นปกติ โดยการสร้างสารเคมีเมื่อกี้บอกไปแล้วที่เรียกว่าอะไรครับฮอร์โมน ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมอาหารคุมการเจริญเติบโต และการทำงานของอวัยวะในร่างกาย เพื่อให้มีสุขภาพที่ดีและพัฒนาการเป็นไปตามวัย เพราะถ้าต่อมพวกนี้ถ้าทำงานไม่เป็นปกตินะครับ ร่างกายถ้าในช่วงวัยเด็กของเราเนี่ยที่ช่วงนี้ถ้าเรา พวกนี้ต่อมไร้ท่อพวกนี้ทำงานไม่เป็นปกติก็จะนำไปสู่ของโรคแคแกรนอะไรต่างๆตามมานะครับ ต่อไปครับต่อมไร้ท่อ มีภาพให้ดูอีกอันนึง นะครับ ก็ตามลำดับนี้ ของเรียงลงมาตามส่วนต่างๆของร่างกาย บอกไปแล้วนะครับ ต่อไปครับเรามาดู ต่อมมันแรกครับที่เราจะดูคือต่อมใต้สมอง ตั้งอยู่ที่ไหนครับ เมื่อกี้ชี้ไปแล้ว ตั้งอยู่ในกะโหลกศีรษะบริเวณใต้สมอง นะครับ แบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนหน้าและส่วนหลัง ส่วนหน้าก็มีหน้าที่ผลิตฮอร์โมน นะครับ ของอวัยวะสืบพันธุ์และฮอร์โมนที่ควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย ส่วนหลังก็ผลิตฮอร์โมนในเพศหญิงทำหน้าที่กระตุ้นมดลูกให้บีบตัวคลอดบุตรนะในขณะคลอดบุตรนะครับ แล้วก็กระตุ้นการหลั่งน้ำนม นั่นคือถ้าเกิด ต่อมใต้สมองส่วนหลังนี้ของเพศหญิงถ้าทำงานไม่เป็นปกติ ก็อาจจะทำให้เพศหญิงเมื่อมีบุตรนะครับ ก็จะไม่มีน้ำนม ให้ลูกนะครับ ส่วนผู้เพศชายถ้าทำงานไม่เป็นปกติก็การหลั่งของน้ำอสุจิ หรือการผลิตอสุจิ ของต่อมเพศที่อยู่ด้านล่าง ของเราก็หรืออัณฑะ ก็จะทำให้ อสุจิ ไม่ไม่มีการหลั่งของอสุจิ แล้วก็จะเป็นหมันในที่สุดนะครับ อันนี้ มีความสำคัญ ต่อไปครับ ดูภาพครับต่อมใต้สมอง ขยายให้อีกอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นยังไงควบคุมอะไร แล้วก็ผลิตอะไรนะครับ ให้มีความเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิม เห็นไหมครับฮอร์โมนผลิตฮอร์โมนด้วย นะครับ ต่อไปครับต่อมอีกอันหนึ่งอันที่สองต่อมไทรอยด์ อยู่ที่ไหนครับบริเวณด้านหน้าของลำคอ ผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่าไทรออกซิน นะครับโดยใช้ไอโอดีนเป็นตัวสร้างช่วยในการเจริญเติบโตของกระดูกสมองและระบบประสาท ช่วยเปลี่ยนแปลงรูปร่างจากเด็กไปเป็นผู้ใหญ่นะมีการขยายเซลล์ ฮอร์โมนไทรออกซินจะช่วยควบคุมการเผาผลาญอาหารในร่างกายถ้าต่อมไร้ท่อทำงานผิดปกติทำให้ร่างกายมีไทรออกซินน้อย ในวัยเด็กจะมีร่างกายที่เตี้ยแคระ โอ้ยมีอาการเยอะมากเลยเห็นไหมครับพูดช้าโตช้าพุงยื่นปัญญาอ่อน ในผู้ใหญ่ถ้ามีอาการตรงนี้ก็จะมีอาการบวมที่มือเท้า ใบหน้าผิวแห้งตกสะเก็ดโอ้ยความจำเสื่อมอีก เกิดโรคคอพอก แต่ถ้ามีไทรออกซินมากเกินไปร่างกายก็จะซูบผอมอีกเหมือนกัน น้ำหนักก็จะลดแต่กินจุ ร่างกายอ่อนแอแล้วก็ เกิดโรคคอพอก แล้วก็เป็นพิษนะครับ มีมากก็ไม่ดี มีน้อยก็ไม่ดีเช่นเดียวกันในต่อมไทรอยด์ ครับผมต่อไปมาดูคำขยายครับ ทำอะไรครับต่อมไทรอยด์เมื่อกี้พูดไปแล้วผลิตฮอร์โมน หน้าที่ทำอะไร นะครับ ตามภาพ ต่อไปครับต่อมพาราไทรอยด์ อยู่บริเวณด้านหลังด้านหลังของ ด้านหลังของ ต่อมไทรอยด์ ครับผม พาราไทรอยด์เป็นต่อมเล็กๆสี่ต่อมนะครับนี่ ตามจุด ที่ครูขีดไว้ ที่ครูขีดไว้ เห็นไหมครับ มีสี่ต่อมด้านหลังของต่อมไทรอยด์ทำหน้าที่เกี่ยวกับการควบคุมความสมดุลของแคลเซียมและฟอสฟอรัส ในกระแสเลือดให้คงที่เห็นจุดเล็กๆเท่านี้มีความสำคัญนะครับ ไปต่อครับต่อมไทมัสที่อยู่บริเวณทรวงอกของเรา ทรวงอกส่วนบนในวัยเด็กนะเมื่อกี้บอกไปแล้วในวัยเด็กต่อมนี้จะมีขนาดใหญ่แต่เพื่อมีแต่พอมีอายุมากขึ้นก็จะเล็กลงแล้วก็ฝ่อไปในที่สุด ทำหน้าที่อะไรครับสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนี่ถ้าตรงนี้ทำงานได้เป็นปกติเราก็จะ ไม่มีภูมิคุ้มกันนะครับก็จะป่วยเจ็บป่วยได้ง่ายเช่นเดียวกัน ต่อไปครับต่อมหมวกไต ลักษณะเป็นก้อนสีเหลืองนะครับคล้ายรูปสามเหลี่ยมหรือรูปพระจันทร์เสี้ยว อยู่บนส่วนของไตอยู่เหนือไตอีกทีหนึ่งเกาะไตอยู่นะครับทั้งสองข้าง ผลิตอะไรครับฮอร์โมนอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนยังไงจะหลั่งออกมาตอนไหนครับเวลาโกรธหรือกลัวต่อมนี้จะผลิตฮอร์โมนออกมามากกว่าปกติทำให้กล้ามเนื้อมีแรงมากขึ้นมีฮึดพลังฮึด เวลาที่จะต่อสู้หรือจะวิ่งหนี ต่อมนี้ แล้วก็ยังผลิตฮอร์โมนของเพศชายและเพศหญิง ถ้าต่อมนี้ทำงานผิดปกติครับจะเกิดอะไรขึ้นทำให้เด็กชายมีพัฒนาการทางเพศเร็วขึ้น เด็กหญิงมีลักษณะทางเพศค่อนไปทางเพศชาย ก็เบี่ยงเบนพฤติกรรมได้ถ้าเกิด ตัวนี้ ทำงาน มากเกินไปนะครับ ต่อมหมวกไตครับมาดู ผลิตฮอร์โมน ผลิตสาร ฮอร์โมนชื่อกลูโคคอร์ติคอยด์นะครับ แล้วก็มิเนราโลคอร์ติคอยด์ แล้วก็ฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมนเพศก็ได้แก่เอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนรวมไปถึงแอนโดรเจน ต่อมหมวกไต ต่อไปครับสุดท้ายต่อมเพศ ต่อมเพศก็เมื่อกี้บอกไปแล้วมีทั้งต่อมเพศชาย และต่อมเพศหญิง ต่อมเพศชายก็คืออัณฑะมีหน้าที่อะไรทราบอยู่แล้วผลิตอสุจิและผลิตฮอร์โมน เทสโทสเตอโรนนะครับควบคุมการการเจริญเติบโตของเพศชาย ที่ทำให้อะไรครับมีหนวดเครา มีขนตามหน้าอก มีรักแร้ขนตามรักแร้แล้วก็มีขนที่อวัยวะเพศ นะครับหน้าแข้งขนหน้าแข้งกล้ามเนื้อแข็งแรง ควบคุมการหลั่งของอสุจินะครับและพัฒนาการด้านจิตใจมีความต้องการทางเพศเมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ผู้ชายมีความต้องการทางเพศหรือยัง แสดงว่าต่อมเพศของคุณเริ่มทำงานแล้ว ผู้หญิงครับเป็นอะไรมีหน้าที่ผลิตไข่ฮอร์โมนเอสโตรเจน และโปรเจสเตอโรน ควบคุมการเจริญเติบโตและพัฒนาการของเพศหญิงได้แก่การมีเต้านมครับ นมขึ้นสะโพกผาสะโพกขยายมีขนขึ้นที่รักแร้และก็อวัยวะเพศเช่นเดียวกันมีการตกไข่มีประจำเดือนนอกจากนั้นฮอร์โมน เอสโตรเจนจะทำหน้าที่หยุดการตกไข่ของไข่ไม่ให้สุกระหว่างการตั้งครรภ์ก็คือเวลา ถ้าผู้หญิงมีครรภ์ก็ จะไม่มีประจำเดือนนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ได้ทะลึ่งนะครับถ้าสุภาพสตรีของใครที่มีนม โตขึ้นนั่นแสดงว่าต่อมเพศของคุณทำงานเป็นปกติมีสะโพกผาย เป็นเป็นเอวมีเอวเป็นเอวอะไรแบบนั้นมีสะโพกเป็นสะโพกหรือมีขนขึ้นที่รักแร้ไม่ว่าทั้งชายหรือหญิง แล้วก็มีขนขึ้นที่อวัยวะเพศนั่นคือแสดงว่าต่อมเพศของคุณทำงานเป็นปกติส่วนผู้หญิงจะเพิ่มเติมก็คือมีอะไรครับมีประจำเดือน ผู้ชายที่บอกไว้ว่าการ การหลั่งของอสุจิ การหลั่งของอสุจินั่นก็คือ นั่นก็คือที่เรียกที่ที่พวกเราเรียกกันว่าอะไรฝันเปียกแบบนั้นอันนั้นคือการทำงานที่เป็นปกติของต่อมเพศ ครับอันนี้คือระบบของต่อมไร้ท่อ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องศึกษา เพิ่มเติมด้วยนะครับในเรื่องของต่อมไร้ท่อตรงนี้เพื่อ การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของเราในอนาคตรวมไปถึงณปัจจุบันนี้ไปไปถึงอนาคตมันจะได้ มีร่างกายที่สมส่วนนะครับผม สำหรับในชั่วโมงนี้ก็ จะจบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวสัปดาห์คราวต่อไปที่พบกันก็จะมีวิดีโอ อีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นสรุปของ ทั้งหมดเลยของต่อมไร้ท่อสมองหรืออะไรต่างๆนะครับเพื่อให้เราได้มีความเข้าใจมากขึ้น ครับผมสวัสดีครับในชั่วโมงนี้